ตับปูห้ากินไตบ่าผีปันใบบ่าตายลู่ต้องบ่าผีกินหัวบ่าผัวผีทะเลบ่าผีคายบ่าควายสะตวงนางเงาหน้าเซอร์บ่าผีปกกะลงบ่าห้าไตกัดบ่าห้าไตใกล้บ่าห้าไตปองบ่าแฟดหายบ่าลายรู้ฮะมันเป็นอย่างใดล้ำเหลือบ่าเดียวเนี่ยกูโทรไปมึงบอกว่ามึงจะปิกบ้านจะปิกแล้วมึงยังบ่เข้าบ้านต้องฮอดบ่าเดียวมันหมายความว่าอย่างไรมันม่วนเต็มที่การล้านเราน่ะมันม่วนเต็มที่เลยมึงจะนอนหั่นบ่ฮะบ่าเดียวเนี่ยลูกเมียอยู่ยังบ้านยังจองมันบ่สำคัญแม่นก็ฮะมึงจะเอาอย่างไรบ่าเดียวเนี่ยกูจะให้มึงเลือกระหว่างเจ้าหมูกับเมียมึงจะเลือกเอาอันไหนถ้ามึงเลือกเจ้าหมูก็ของเลือกกับเมียถ้ามึงเลือกเมียก็ของมึงเลือกกับเจ้าหมูมันยังมาตอบกูมาบ่าเดียวเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรอ๋อกูด่ามึงตีบ่ได้อ่ะฮะมึงจะเถียงกูกะอ๋อบ่าเดียวเนี่ยมึงจะขึ้นเสียงกับกู
คือ อันเดียว มันเดี๋ยว กับ มัน บัดใจ โอ้ย กะเดี๋ยว ยัง
ก็ย้อนมามึงเป็นคนอย่างยากกะขับมาแรงมาหักเลือดไตก็เล่ากูใกล้กูใกล้หืงีบมึงก็งอกหลอกมึงก็จางเหี่ยวกับบ่ป้อนเข่าเขย่ากับบ่เฮงแตงกับบ่เมินเงินกับบ่มีเปิ้งอะอะฮิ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 กูบ่ยุ่ม
โอ้ย อุ้ย
ฮะมันเป็นอย่างไรฮะกูใกล้ใกล้เนาะกับหัวอย่างอี้นี่นะมึงจะเอาอย่างไรมึงตอบกูมาแบบเดียวนี้ถ้ามึงบอกพอใจวันพุธมาเจ้าไปเลยไปอำเภอกูเซ็นใบหย่ากับมึงเข้าของมีเจ้าการแป้งกับคนเกิงบ่ต้องมาอู้นั่งหัวบักดึงนี่นะกูใกล้ใบใกล้บอดมันเป็นอย่างไรลำเหลือแก่เน่าแก่ตายอยู่อย่างนั้นฮะกี่วงกี่ยำแล้วกะตามมึงยังบ่พอฮะโคตรถ้าคุณง่วงเงามึงมีหันกะโคตรป้อมึงมีหันกะ
เดี๋ยวกำลัง คือเดี๋ยว ไปฟัง เดี๋ยวฟัง ไปฟัง ไอ้น่า